ดอกมณฑาทิพย์หรือดอกมณฑารบหรือดอกมณฑาสวรรค์ ท่านเล่ากันว่าเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมจรุงมากกว่าดอกไม้ทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ ดอกไม้ทิพย์จากสวงสวรรค์มิได้มีอยู่บนโลกมนุษย์เชื่อกันว่าจะปรากฏเฉพาะตอนที่มีเหตุการณ์สำคัญเกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ดอกมณฑารบแห่งสวงสวรรค์นี้ก็จะเบ่งบานเทวดาชั้นผู้ใหญ่ผู้มีฤทธิ์ก็จะบันดาลให้ดอกมณฑารบนี้ล่วงหล่นโปรยปลายมาจากสวงสวรรค์เพื่อกระทำการบูชาพระพุทธเจ้า ในพระคุณวิเศษของพระพุทธเจ้า3ประการคือ พระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ ส่วนดอกมณฑารบหรือดอกมณฑาที่พบเห็นตามบ้านเราเป็นไม้ที่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกจำปาจำปีและยี่หุบซึ่งเป็นไม้พุ่ม สูงราว3 เมตรถึง10 เมตรใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับมีขนาดใหญ่รูปรีปลายใบแหลม ดอกมีขนาดใหญ่เป็นดอกเดี่ยว ดอกมีสีเหลืองนวลมีกลีบเลี้ยงสีเขียวอ่อน3กลีบกลีบดอก6กลีบเรียงเป็น2ชั้นชั้นละ3กลีบ กลีบดอกค่อนข้างหนาและแข็ง ดอกมีกลิ่นหอมและส่งกลิ่นไปไกล โดยเฉพาะในตอนเช้าตรู่จะส่งกลิ่นหอมแรงมาก และออกดอกตลอดทั้งปี ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่าก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ได้ตรัสกับท่านพระอานนท์ว่า ดูก่อนอานนท์ไม้สาละทั้งคู่ผลิดอกบานสะพรั่งนอกฤดูกาลล่วงหล่นโปรยปลายลงยังสรีระของตถาคตเพื่อบูชา แม้ดอกมณฑารบอันเป็นของทิพย์ก็ตกลงมาจากอากาศ ดอกมณฑารบเหล่านั้นล่วงหล่นโปรยปลายลงยังสรีระของตถาคตเพื่อบูชา คำว่าดอกมณฑารบล่วงหล่นโปรยปลายยังสรีระของตถาคตเพื่อบูชา น่าจะทำให้เรามองเห็นความแตกต่างระหว่างดอกไม้ที่เป็นของทิพย์ กับดอกมณฑารบที่ปลูกตามบ้านเรา ซึ่งอย่างหลังนี้ดอกมีขนาดใหญ่และแข็ง หากร่วงหล่นใส่ตามร่างกาย ในปริมาณจำนวนมากอาจทำให้ได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นดอกมณฑารบอันเป็นของทิพย์ซึ่งตกลงมาจากอากาศน่าจะแตกต่างกับดอกมณฑารบที่ปรากฏอยู่ บนโลกมนุษย์ คำถามต่อมาดอกมณฑารบอันเป็นของทิพย์นี้เห็นได้เฉพาะแต่พระพุทธองค์ หรือมองเห็นได้เป็นสาธารณะทั่วไป ครั้งนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้ว ท่านพระอนุรุทธะและท่านพระอานนท์ยังการให้ล่วงไปด้วยธรรมิกถาตลอดราตรีที่ยังเหลืออยู่นั้น ครั้นเมื่อเวลาเช้าท่านพระอานนท์นุ่งแล้วถือบาตรและจีวรเข้าไปในเมืองกุสินาราลำพังผู้เดียว ครั้นเข้าไปแล้วได้บอกแก่พวกเจ้ามาละเมืองกุสินาราว่าดูก่อนวาสิทธะทั้งหลายพระผู้มีพระภาคเสด็จปรินิพพานแล้วขอท่านทั้งหลายจงทราบการอันควรในบัดนี้เถิด พวกเจ้ามาละได้ทรงสดับคำนี้ของท่านพระอานนท์แล้วเป็นทุกข์เสียพระทัยเปี่ยมไปด้วยความทุกข์ในใจเป็นอย่างยิ่ง พวกเจ้ามาละเมืองกุสินาราทรงถือเอาของหอมมาลัย และเครื่องดนตรีทั้งปวงกับผ้า500คู่เสด็จเข้าไปยังสาลวัน และเสด็จเข้าไปถึงพระสรีระของพระผู้มีพระภาคครั้นเข้าไปถึงแล้วสักการะเคารพนับถือบูชาพระสรีระ เจ้ามัลละเมืองกุสินาราได้มีดำริว่า จะทำการถวายพระเพลิงพระสรีระพระผู้มีพระภาค ตั้งแต่วันแรก แต่ก็มีเหตุอัศจรรย์ ทำให้ท่านลืมเรื่องการถวายพระเพลิง ในระหว่างวันกว่าจะรู้สึก ว่าจะต้องถวายพระเพลิง ก็เป็นเวลาพลบค่ำเสียแล้ววันพรุ่งนี้ค่อยถวายพระเพลิงก็แล้วกัน แม้วันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก ก็มีเหตุให้เวลาล่วงไปโดยไม่ได้ทำการถวายพระเพลิง สมัยนั้นเมืองกุสินาราเดียรดาษไปด้วยดอกมณฑารพ โดยท่องแถวประมาณเข่าจนตลอดที่ตอแห่งเรือนบ่อของโสโครกและกองหยากเยื่อ จากเนื้อความในพระไตรปิฎก ดอกมณฑารพที่ล่วงหล่นมาจากอากาศ มิได้มีเฉพาะในเวลาที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานเท่านั้น แต่ยังร่วงหล่นโปรยปลายมาทั่วทั้งเมือง ทั้งมาลัยและของหอมทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ กองทับถมสูงจนถึงระดับเข่า กระจายกันไปจนทั่วทั้งเมือง สมัยนั้นท่านพระมหากัสสปะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูป เดินทางไกลจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินารา ท่านพระมหากัสสปะได้เห็นอาชีวกคนหนึ่ง ถือดอกมณฑารพที่ผูกติดกับกิ่งไม้ต่างร่ม เดินสวนทางมาก็นึกสังหรณ์ใจ เพราะดอกมณฑารพเป็นดอกไม้ทิพย์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์ และจะปรากฏเฉพาะตอนที่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับพระพุทธเจ้า จึงถามอาชีวกนั้นว่า ดูก่อนผู้มีอายุ ท่านยังทราบข่าวคราวพระศาสดาของเราบ้างหรือไม่
อย่างนั้นท่านผู้มีอายุเราทราบอยู่ พระสมณโคดมปรินิพพานเสียแล้วได้7 วันเข้าวันนี้ ดอกมณฑารพนี้เราก็ถือมาจากที่นั่น
เมื่อได้ยินดังนั้น ภิกษุที่ยังไม่ปราศจากราคะ พากันคร่ำครวญล้มลงกลิ้งเกลือก ไปมาดุจมีเท้าอันขาดแล้ว ส่วนภิกษุเหล่าใดปราศจากราคะแล้ว มีสติสัมปชัญญะอดกลั้นด้วยธรรมสังเวช ในขณะเดียวกันก็มีบรรพชิตผู้บวชเมื่อแก่ นามว่าสุภัททะ ได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า
อย่าเลยอาวุโส พวกท่านอย่าเศร้าโศก อย่าร่ำไรไปเลย พวกเราพ้นน่ะดีแล้ว โดยว่าพระมหาสมณะนั้นเบียดเบียนพวกเราอยู่ว่า สิ่งนี้ควรแก่เธอ สิ่งนี้ไม่ควรแก่เธอ ก็บัดนี้พวกเราปรารถนาสิ่งใดก็จะกระทำสิ่งนั้น ไม่ปรารถนาสิ่งใดก็จะไม่กระทำสิ่งนั้น
ท่านพระมหากัสสปะได้ฟังคำพระสุภัททะเช่นนั้นก็เกิดธรรมสังเวช พระผู้มีพระภาคยังนิพพานไปไม่นาน ก็มีภิกษุบาปชนกล่าวจาบจ้วงพระศาสดา จาบจ้วงพระธรรมวินัยเช่นนี้ ถ้าเวลาผ่านไปคงจะมีภิกษุบาปชนเช่นนี้เกิดขึ้นอีกเป็นจำนวนมากด้วยเหตุผลนี้ส่งผลให้เกิดการทำสังคายนาครั้งแรก ภายหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานได้3 เดือน สมัยนั้นมัลลปาโมกข์4 องค์ สะสงเกล้าและทรงนุ่งผ้าใหม่โดยตั้งใจว่าเราจักยังไฟให้ติดจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคก็มิอาจให้ติดได้ พวกเจ้ามัลละเมืองกุสินาราได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า อะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยที่ให้มัลลปาโมกข์ทั้ง4 องค์นี้ ไม่อาจยังไฟให้ติดจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคได้ ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ดูก่อนวาสิฏฐะทั้งหลาย ความประสงค์ของพวกท่านอย่างหนึ่งของพวกเทวดาอย่างหนึ่ง ข้าแต่ท่านผู้เจริญก็ความประสงค์ของพวกเทวดาเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนวาสิฏฐะทั้งหลาย ความประสงค์ของพวกเทวดาว่าท่านพระมหากัสสปะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณ500รูปเดินทางไกลจากเมืองปาวามาสู่เมืองกุสินารา จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคจักยังไม่ลุกโพลงขึ้นจนกว่าท่านพระมหากัสสปะจะได้ถวายบังคมพระบาททั้งสอง ของพระผู้มีพระภาคด้วยมือของตน ข้าแต่ท่านผู้เจริญขอให้เป็นไปตามความประสงค์ของพวกเทวดาเถิด ครั้งนั้นท่านพระมหากัสสปะเข้าไปถึงมกุฏพันธนะเจดีย์ของพวกเจ้ามละในเมืองกุสินารา และถึงจิตกาธานของพระผู้มีพระภาค ครั้นแล้วกระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่งประนมอัญชลี กระทำประทักษิณจิตกาธาน3 รอบ ในปฐมสมโพธิกถาปริจเชที่ 27 กล่าวว่าเมื่อพระมหากัสสปะ ถวายอัญชลีพระศพในขณะนั้นจึงบังเกิดปาฏิหาริย์พระบาทของพระพุทธองค์ยื่นพ้นจากหีบพระศพ มารับการสักการะในทันใดพระมหากัสสปะจึงได้เข้าสัมผัสและนบพระบาทด้วยเศียรเกล้า สำหรับในประเทศไทย พบประติมากรรมพระพุทธรูป ในอิริยาบถไสยาสน์แบบหงายประดิษฐานอยู่ ภายในหีบพระศพซึ่งรองรับด้วยฐานบัว พระหัตถ์ทั้งสองวางซ้อนกันเหนือพระเพลา พระบาททั้งสองยื่นพ้นออกจากหีบพระศพเบื้องพระบาทมีพระสาวกจำนวน5 รูป พระสาวกรูปหนึ่งที่ประนมมือ พร้อมโน้มกายกราบสักการะพระบาทของพระพุทธองค์นั้นคงจะเดาได้ไม่ยากคงหมายถึงพระมหากัสสปะ และถ้าหากสังเกตให้ดี จะมีพระสาวกรูปหนึ่ง ที่มีท่าทางไม่เรียบร้อย ซึ่งน่าจะหมายถึงพระสุภัททะที่กล่าววาจาจาบจ้วงพระพุทธองค์ จากเนื้อความในพระไตรปิฎกกล่าวถึงวิธีปฏิบัติพระสรีระ ด้วยการห่อพระสรีระด้วยผ้าใหม่แล้วซับด้วยสำลีแล้วใช้ผ้าใหม่ห่อทับอีก ทำเช่นนี้จนหมดผ้า500 คู่แล้วเชิญลงในรางเหล็กที่เติมด้วยน้ำมัน แล้วทำจิตกาธานด้วยไม้จันทร์ไม่ได้มีการอัญเชิญพระพุทธสรีระ ไว้ในหีบพระศพทองแต่อย่างใด และเมื่อพิจารณาถึงประเพณีนิยมของคนอินเดียแล้ว พวกเขาไม่มีโลงศพเหมือนคนไทย เมื่อพิจารณาจากเนื้อความในพระไตรปิฎกแล้ว พระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์กรุณาพระมหากัสสปะ ด้วยพระบาทของพระพุทธองค์ยื่นพ้นจาก ผ้าที่หุ้มห่อ500ชั้น เมื่อท่านพระมหากัสสปะและภิกษุ500รูปนั้นถวายบังคมแล้ว จิตกาธานของพระผู้มีพระภาคก็โผล่ลุกขึ้นเอง ในบรรดาผ้า500คู่เหล่านั้น ไฟไหม้เพียง2ผืนเท่านั้น คือผืนในสุดกับผืนนอกสุด เมื่อพระสรีระของพระผู้มีพระภาคถูกไฟไหม้แล้ว ก็มีน้ำไหลหลั่งมาจากอากาศ ดับจิตกาธานของพระผู้มีพระภาค พระบรมสารีริกธาตุไม่ปรากฏเถ้าหรือเขม่าใดๆเกาะอยู่เลย บรรดากษัตริย์มัลละทั้งหลายได้ทำการบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ตลอดเวลา7วันด้วยการฟ้อนรำด้วยการขับด้วยการประโคมด้วยพวงมาลัยของหอม หลังจากวันวิสาขบูชาแล้ว8วัน ซึ่งตรงกับวันแรม8ค่ำเดือน6หรือแรม8ค่ำในเดือน7ปีอธิกมาส คือวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ หรือเรียกว่าวันอัฏฐมีบูชา ซึ่งแม้แต่เทวดายังโปรยปลายดอกมณฑารพนี้ ร่วงหล่นโปรยปลายลงมาจากสวงสวรรค์ เพื่อกระทำการบูชาพระพุทธเจ้าในพระคุณวิเศษ3ประการคือพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าพุทธศาสนิกชนในเมืองไทย มักจะลืมเลือนกันไปแล้วจะมีเพียงบางวัดเท่านั้นที่จัดให้มีการประกอบกุศลพิธีในวันนั้น ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ